ขับเล่ารามเพราะมีมารพักจน พอ ว่าผมแย่ตายแม่ยายยังอยู่ หมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มลังเอ่ยให้คืนลงคอยคนสงสายแม่ยายยัง
เล่นกันให้น้อยลง ดาวเดือนที่บอกว่า
เดียวแต่พี่ต้องกินทั้งเช้าและบ่ายนะคะเนี่ย พูด ถ้ากลางวันนี้นะพูด
สุดแสนหวานต้องขับเล่ารามเพราะ ทำงานทั้งปีหวัง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น แต่อกเอ๋ยต้องขับ สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแล้วก็แก้วลากย้อนไม่ไปแม่ยายยังอยู่อยากให้นะ
ว่าครับเป็นไงบ้าง
ร้อนครับ
ร้อน
ร้อนมาก
ตื่นกี่โมงกันหรือไม่ได้นอน
ๆนอนไปได้ครึ่งชั่วโมงครับผมอะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกเนาะเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุก เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง สนุกหรือเหนื่อย
สนุก สนุก
ใครที่จะหลุดพันรองเท้า
แต่ร้ายขายตั้งหลายหมื่นกินถึงตาย
เอ๊ะ
มะม่วงไหมครับมะม่วง
เป็นอะไร
ขาพริกค่ะ
ขาพริกเป็นไงบ้างอะตอนนี้
ดีแล้วค่ะ นวดจะระบมหมดแล้วค่ะ
นวด แล้วดี เอาดมยาดมไม่ได้เปิด
เปิดฝาให้หน่อย
เอาละวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อำเภอชุมแสงกันนะครับ ที่นี่คือตลาดอำเภอชุมแสงนะครับ เป็นตลาดแห่งหนึ่งของอำเภอชุมแสงนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็ได้ไปถ่ายทำ MV นะครับ ที่ตรงสะพานนู่นนะครับ ตรงด้านนู้นเลยครับผม ก็ ถ่ายไปหลายเทปเหมือนกันนะครับ ก็ดูสภาพของเพื่อนๆนะครับ ที่เหนื่อยล้ากันแต่ละคนนะครับ ยังไงก็ทุ่มเทแรงใจนะครับ เพื่อถ่ายทำ MV ต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อะไร
เอาวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บิ๊กซีนะครับหนึ่งในเดือนของเรานะครับว่ารู้สึกไงบ้างครับ
โอนมันครับร้อนเหนื่อยครับ กินมะม่วงนี่ครับพ่อค้าขายมะม่วง
พ่อค้าขายมะม่วงครับขายดีไหมครับ
ขายดีฮะ อร่อยครับ
ก็คือนี่นะครับ ไอ้ขาวครับผู้นำนะครับ แล้วก็อร่อยกันเลย
มึงไปป้อนอะไรมาเนี่ย
ผู้หญิง
สวัสดีครับ M07
ก็ตอนนี้ก็ ถ่ายวิดีโอมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็น วิดีโอแนะนำตัวนะครับที่หอสมุดของมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เดือนแล้วก็ดาวของเรานะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ในชุดของนักศึกษาครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแบบไหนครับ
แบบมันครั้งแรกค่ะก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มันเป็นครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นทุกครั้ง
ก็มี
ก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกดีค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าสู้ค่ะ
มีสวยอย่างเดียวนะนี่ สายสวย
เดี๋ยวเขารู้ค่ะหนูไม่ใช่กล้องสดค่ะ
โอเค
ก็ยังไง
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงดาวเดือนของ มหาลัยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ